สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่มุ้ยกะสิพามาเลาะอีกคือเก่าค่ะ หม้องสิพามาเลาะนี่นะคะหม้องนี้เพิ่นก็สิเป็นหม้อง Leeward Beach เนาะค่ะก็สิเป็นหาดของ สิ้นสุดของหมู่เกาะ Turk and Caicos Island นะคะ ในโตเมืองของ Providenciales นะคะหม้องนี้ที่แม่มุ้ยแวะไปก็สิแวะไปบ้านหมู่ก่อนค่ะ เพื่อสิไปเอาของเนาะค่ะ แล้วก็จั่งสิเลยไปหาดค่ะ เอาล่ะค่ะ แม่มุ้ยก็ขออนุญาตไปเอาของก่อนค่ะ นี่นะคะแม่มุ้ยก็มาฮอดหม้อง Marine Beach ล่ะค่ะ Marine Beach หม้องนี้เพิ่นก็สิเป็นหม้องจอดเรือเนาะค่ะเนาะ เรือสำหรับ เอ่อ นักท่องเที่ยวที่สิไปเที่ยวในเกาะของ ในหมู่เกาะที่อยู่ใกล้ๆนี่นะคะ ก็จะเป็น Middle Caicos South Caicos หรือว่า North Caicos นะคะ แล้วก็ไป Parrot Cay ไปเกาะ Iguana Island แล้วก็ ไปเกาะ Salt Cay นะคะสิเป็นเกาะย่อยๆ ใน หมู่เกาะ Turk and Caicos Island นะคะหม้องนี้เพิ่นสิเป็นเกาะแยกเกาะย่อยออกไปนะคะเนาะ ก็เลยเปิ้นหม้องนี้อะค่ะเป็นท่าเรือที่สินั่ง เรือยอชต์หรือว่าเรือเฟอร์รี่นะคะ ที่สามารถที่จะข้ามเกาะ จากในตัวเมืองนะคะ ไปยังเกาะหาดส่วนตัวนั่นเองค่ะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศรอบๆค่ะ ของท่าเรือมารีนาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณหัวหน้าค่ะ ที่เพิ่นพามาเที่ยว มาเบิ่งบรรยากาศ รอบนอกของหมู่เกาะนี่นะคะ อันนี้เรือสีขาวๆนี่ค่ะ เพิ่นก็สิให้พานักท่องเที่ยวค่ะ ไปยังเกาะต่างๆที่แม่มุ้ยบอกค่ะ
Oh, nice. Can I walk here for a while? We will come back. I want to see that bird. <laughs> How it's big. I will come back.
ว้าว ทะเลสวยมาก ๆ เลยค่ะ สีเป็นมรกตเลยค่ะ เขียวมรกต สวยงามมาก ๆ ค่ะ สวยงามค่ะ ตรงนี้แม่มุ้ยก็เพิ่งเห็นค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ เป็นสิ้นสุดของหมู่เกาะ Turk and Caicos Island ค่ะหม้องนี้ ทะเลเพิ่นเลยสีเขียวมรกต So beautiful.
Isn't it pretty? I love it over here.
Yeah. They have conch a lot. Shell.
Mm-hmm. So this beach down here is called Pelican Beach.
Pelican Beach.
Yeah. This is Emerald Point.
Oh.
Oh, how cute!
Small. Yeah, small one.
Baby.
อืม มีแต่หอยสังทั้งนั้นเลย So beautiful.
You know where else? Have you gone to Emerald Key?
I love it.
Um,
Yeah.
it's at the end of Silly Creek by Fox Sound.
They have conch a lot.
It's it's its own island. It's a house on an island, private island with a bridge.
Shell. Uh-uh.
I want you to see it.
Really?
Yeah, it's cool.
Still have that also?
It has a bridge
Oh.
that rotates like this.
Oh, really?
Yeah, a turning bridge.
<laughs>
It's cool.
Wow.
Yeah, you have to.
You turning bridge and you can across?
Yeah. Well, it's a private house, private island called Pelican, but it's really cool.
Oh. Oh, private house. Pelican Bridge.
Yeah. This is Emerald Point.
Oh.
Oh, how cute.
<laughs> Yeah, small one.
Baby.
Baby one. ว้าว สีเขียวมรกต